เห็นกันไหมครับซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ไก่ย่างนะครับ ไก่ไม้แบบนี้ครับตรงหนังเนี่ยต้องบอกว่า the best ครับสุดยอด นี่ครับซุปหน่อไม้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง TK MENG Channel นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง TK MENG วันนี้นะครับก็มีนี่ครับ เห็นกันไหมครับซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้ไก่ย่างนะครับ ซุปหน่อไม้ไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ น่าทานไหมครับเพื่อนๆนะครับมาทานด้วยกันเนาะ นะครับมาทานด้วยกันเลย เดี๋ยวลองชิมไก่กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาครับ ไก่เป็นแบบไม่หวานนะครับ ซุปหน่อไม้อย่างแซ่บเลยครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ พูดถึงเรื่องของซุปหน่อไม้ครับแต่ก่อนสมัยเด็กๆนะครับ ผมชอบทานมากนะครับซุปหน่อไม้ทานทุกวันเลยครับ เพราะว่ามีขายอยู่ข้างโรงเรียนเนาะนะครับผมก็เลยทานทุกวันเลย สมัยเด็กนะครับก็เป็นซุปหน่อไม้เด็กๆนะครับซุปหน่อไม้ใส่ พริกป่นนะครับ ไก่ก็อร่อยครับ เอาถุงใส่กระดูกนิดนึงนะครับ ไก่ย่างอร่อยเลยครับแบบ ฉบับไม่หวานนะครับออกเค็มๆนะครับ เค็มๆแล้วก็หอมเครื่องเทศเนาะ ประมาณ นั้นครับ ต้องบอกว่าร้านนี้ขายดีมากครับผมไปซื้อมาเนี่ย ประมาณเที่ยงติดๆนะครับ ขายเกือบหมดแล้วครับ อันนี้ของผมก็เป็นซุปหน่อไม้จานสุดท้ายนะครับถุงสุดท้าย ไก่มันมาแบบนี้ครับตรงหนังเนี่ยต้องบอกว่า the best ครับสุดยอด หนังอร่อยมากครับ ต้องบอกว่าซุปหน่อไม้รสชาติแบบนี้นะครับหากินยากเลยครับสมัยนี้ รสชาติที่ถูกใจนะครับซุปหน่อไม้ อร่อยมากครับกำลังดีเลย นี่ครับซุปหน่อไม้ สุดยอดครับ นี่ครับซุปหน่อไม้ครับนี่โอ้โห <coughs> คำโตๆเลยครับนี่ ไก่จริงๆเนี่ยผมชอบแบบ ให้มันออกหวานๆนิดนึงเนาะนะครับแต่แบบนี้ก็โอเคครับ แห้งๆ เค็มๆนะครับมีกลิ่นเครื่องเทศนะครับในการหมัก เป็นแบบ ยำหน่อไม้แบบผมว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนสูตรโบราณนะครับสูตรแรกๆเลย นะครับแต่สมัยใหม่นะครับสมัยใหม่จะเป็นแบบเหมือนใส่น้ำปลาร้านะครับคั่วๆ หาที่เป็นแบบนี้ยากเลยครับ ก็มันก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ แบบที่เป็นน้ำยำแบบนี้ครับแล้วก็แบบที่เป็นแบบคั่วก็อร่อยคนละแบบนะครับ แต่แบบนี้จะหายากนะครับไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้แล้ว นะครับ โอเคครับ ก็กินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของทางช่อง TK MENG นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอทางช่องของเราให้ด้วย นะครับของเรานะครับยังมีการกินอื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูในช่อง TK MENG ได้เลย นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ